ยายสองคนนี้เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
ยังไม่เหนื่อย แต่อีกสองคนนู้นพักตามทางมาเรื่อยเลยค่ะ ตามทางเลยยังนั่งพัก ตาย
อ๋อ อ๋อ
ที่เป็นงูเด้อ
ถึงอะเนาะ เออ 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 ที่ว่าอันที่เอียดที่ว่าเขา
นี่ไง สะพานพญานาค นี่ไง มาอ่านดู
เนี่ยอ่านดู เล่าไม่ถูกว่าไอ้เนี่ย เขาพนมรุ้ง สะพานนคราช
ระหว่าง
สะพานนคราชในคติของศาสนาฮินดูเปรียบเสมือนสะพานเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกเทพเจ้า สะพานนคราชช่วงที่หนึ่งก่อสร้างโดยทราย แผ่นผนังเป็นรูปสามารถยกเบื้องสูงเพื่อบันไดทางขึ้น กว้างเชื่อมต่อกับบันไดขึ้นปราสาทบริเวณกลาง
ถอดแว่นให้แม่ตอนแม่ค่ะ
ลวดลายรูปแบบ
โอ้โห พ่อใหญ่ดีนี่